สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ สี่ ลีกครับ คู่แรกครับลิเวอร์พูลพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์หกเกมลีกท้ายสุดเก็บชัยไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นอีกทั้งเกมนี้ยังต้องบุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่มีผลงานเกมเหย้าสุดโหดด้วยไม่แพ้ใครตลอดเจ็ดนัดท้ายที่ผ่านมาทุกรายการฟันธงลิเวอร์พูลชูชัย คู่ที่สองแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ ซิตี้แมนเชสเตอร์ ซิตี้มีฟอร์มที่ดูดีอยู่ไม่น้อยอีกทั้งล่าสุดที่พบกันยังเป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งแถมขุมกำลังที่มียังเหนือกว่าเจ้าถิ่นอยู่มากฟันธงแมนเชสเตอร์ ซิตี้ยิงแน่ไม่แพ้ชัวร์คู่ที่สามไอซักแฟรงก์เฟิร์ตพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แฟรงก์เฟิร์ตทำผลงานช่วงหลังออกมาได้ดีอยู่ไม่น้อยทว่าเกมนี้คู่แข่งอย่างดอร์ทมุนด์พวกเขามีฟอร์มที่เหนือกว่าอยู่พอสมควรบวกกับขุมกำลังที่แข็งแกร่งเชื่อเกมนี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยิงดุคู่ที่สี่อินเตอร์มิลานพบกับ เอ เอส โรม่า เอ เอส โรม่ายังคงเป็นรองในเรื่องของขุมกำลังที่มีอยู่แม้ผลงาน ห้า เกมท้ายจะยังไม่แพ้ใครก็ตามแต่ด้วยเจ้าถิ่นอย่างอินเตอร์มิลานที่มีความมั่นใจจากเกมท้ายสุดที่พบกันด้วยการบุกไปชนะมาได้ ศูนย์ประตูต่อสอง ฉะนั้นเกมนี้เชื่ออินเตอร์มิลานกระชากชัย คู่ที่ห้าแบรสต์พบกับปารีส แซงต์ แชร์กแมง แบรดฟอร์มหลังห่วยสุดๆแถมเกมนี้ยังเป็นการเปิดบ้านพบกับปารีส แซงต์ แชร์กแมงที่มีฟอร์มและขุมกำลังที่แข็งแกร่งกว่ามากสุดๆด้วยผลงานชนะรวดสามเกมติดทุกรายการฟันธงปารีส แซงต์ แชร์กแมงแต้มบวก ถ้าคู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับอันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ